พระมาแล้วนะครับ ก็ เราก็จะถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ ก็น่ารักดีนะครับ กำลังจะปรับ ภูมิทัศน์หน้าบ้าน ให้แลดูสวยงามนะครับ ให้แลดูสวยงาม นะครับ ให้แลดูสวยงาม พระมาแล้วนะยายนะ พระมาแล้ว ปรับภูมิทัศน์หน้าบ้านให้แลดูสวยงาม นะครับ หน้าบ้านเราก็จะมีตรงกับ สวน ตรงกับฟาร์มสวนอินทผลัมนะครับ ตรงกับ ฟาร์มสวนอินทผลัม อ้าวแล้วทำไม อ๋อไม่ใช่ <laughs> ฟาร์มสวนอินทผลัม พระก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ พระก็ใกล้จะมาถึงแล้ว นะครับ ก็ มาแล้ว เข้าซอยมาแล้ว อันนี้ธง ชาอาตรงธงศาสนานะครับ อันนี้ธง รัชกาลที่10นะครับ อันนี้ ธงชาตินะครับ ที่หน้าบ้านเราก็จะเต็มไปด้วย เดินพาเข้ามาในบ้าน นะครับ พาเข้ามาในบ้านมาดู หมูเห็ดเป็ดไก่ <laughs> มาดูไก่นะครับ ยายอ๋อยนะครับ คลินิกโมบายนะครับ สาธุสาธุนะครับ ที่ได้มาร่วมทำบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ มาร่วมทำบุญ ใส่บาตรด้วยกัน พระมาแล้วนะครับ พระมาแล้ว พระมาแล้วมาถึงใกล้จะถึงแล้ว เราก็เตรียม ตัวตั้งป้อม <laughs> เตรียมตัวตั้งป้อม เตรียมตัวตั้งป้อมจะใส่บาตร อยู่ไม่ไกลหรอกอยู่ไม่ไกล โอเคนะครับโอเค ขอ3 นาทีนะครับ สวัสดีครับ